าดแถวบ้านให้ดีๆนะเพื่อน กระแสก็สำคัญนะเพื่อน อย่าตามกระแสเด็ดได้เลยล่ะเพื่อนๆ เป็นเศรษฐีเลยนะ ถ้ามีกล้วยสักสิบไร่เนี่ย หัวท้ายเราก็ได้ราคาประมาณเจ็ดถึงสิบห้าบาทจ้ะเพื่อน วันนี้จะมาแนะนำการปลูกกล้วยจ้าเพื่อนๆ ปลูกกล้วยต้องขุดหลุมให้ลึกนะจ๊ะก่อน นี่คุณป้าคนนี้ลูกอยู่แปดคนและมาอุดหนุนย่าทานตะวันทุกทานตะวันโชคดีค่ะที่อยู่ใกล้กัมพูชาชาวกัมพูชาจะใช้กล้วยพิธีต้องมีกล้วยค่ะ
គីឡូ ម៉ាណា
เพื่อนๆไปที่ตลาดที่ย่าทานตะวันเอากล้วยไปขายจ้า ตามมาตามมาเพื่อนๆ ไม่มีใครมองเลยค่ะ มันเปรี้ยวจ้าเปรี้ยวปีนี้สูงสุดแค่หกสิบบาท แต่ก็โอเคแล้วนะหกสิบบาทอะกล้วยไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอก เล็บมือนางปลูกแค่สิบต้น แต่กระแสนี่ทำให้คนเจ๊งมานักต่อนักแล้วนะจ้าเพื่อนๆ ลงทุนทีก็ไม่ใช่น้อยๆแรงนี่ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ ต้องคิดก่อนจ้าคิดก่อนค่ะอีกคนนึง
ខ្ញុំ កៅ ថ្ងៃមុនអាប់លុយមកប្រាំដង
มาเสร็จ
นั่นมา ไม่เอา
นี่เล็บมือนางอร่อยมากค่ะ
เอออร่อยมากเรียบมันเออเอามา
อยากขายอยากขาย
ลองพ่อ
ร้อยร้อยหนึ่ง
เอออ่ะไม่ไม่พูดยาก
ร้อยร้อยสิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบพอดี จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ เฮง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 ป้า
เออเรามันติดสับ
เออ เดี๋ยวมันช้ำนี่ก็ลูกสาวป้าจ้าหนึ่งอาทิตย์ขายของวันหนึ่งก็มีก็กินเยอะ ไม่มี
ไม่ทำบ้าน
บ้านป้ากำลังออกนะจ้า ลูกสาวทยอยออกมาขายแล้วจ้า อร่อยเพื่อนๆ อร่อยห้าบาทห้าบาท สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องน้องหมาพาตะกุยใหม่แล้วนะคะโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักๆจากครอบครัวของเราจ้า วันนี้เปิดตัวมากับป่ากล้วยของเรานะจ๊ะป่ากล้วยแต่ทำแล้วไม่ได้กล้วยกล้วยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ชีวิตนี้ล้มลุกคลุกคลานกับต้นไม้มาตลอดเลยนะเพื่อนๆ ลองเกือบทุกอย่างแล้วต้นไม้ พืชผลผลิตต่างๆ ทำมาหมดแล้วจ้า วันนี้จะมาแนะนำการปลูกกล้วยจ้าเพื่อนๆ ปลูกกล้วยต้องขุดหลุมให้ลึกนะจ๊ะ ถ้าหลุมไม่ลึกแล้วก็กล้วย มันมีหน่อขึ้นข้างบนเลยดินอ่ะ กล้วยจะไม่งามจ้า เราต้องขุดลึก จะได้กล้วย กอกล้วยจะอยู่ได้นานจ้ะเพื่อนๆ
ว่าแล้วว่า
จะได้อยู่ได้หลายปีไม่ต้องเสียเวลาปลูกบ่อยๆนะเพื่อนๆ ที่บ้านปลูกกล้วยไข่แซมตามร่องทุเรียนจ้ะเพื่อนๆ ให้เป็นรายได้ช่วงทุเรียนยังไม่โตจ้า
ส่วน กล้วยไข่ ราคาดีมากเลยส่งส่งออกเมืองจีนอ่ะเพื่อนๆดีที่สุดเลยในบรรดากล้วยแต่ว่าต้องดูแลหน่อยไม่ได้ทิ้งทิ้งทิ้งขว้างขว้างเหมือนกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าแต่ว่าทำรายได้ดีมาก อยู่ได้เลยล่ะเพื่อนๆเป็นเศรษฐีเลยนะถ้ามีกล้วยสักสิบไร่เนี่ย กล้วยไข่สิบไร่เป็นเศรษฐีเลยเพื่อนๆ หน้าแล้งหน้าแล้งประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยราคาขึ้นมาก ราคาอาจจะถึงแปดสิบก็ได้เพื่อน แต่ปีนี้สูงสุดแค่หกสิบบาท แต่ก็โอเคแล้วนะหกสิบบาทอะกล้วยกล้วยไข่
ช่วงหน้าฝนเราไม่ต้องรดน้ำเราก็ปล่อยไม่ต้องห่อขายกล้วยหัวท้ายเราก็ได้ราคาประมาณเจ็ด ถึงสิบห้าบาทจากเพื่อนๆแล้วแต่จังหวะของราคา
เล็บมือนางเพื่อนๆปลูกได้ แต่เราต้องดูตลาดก่อนนะเพื่อนๆขายก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอก
เล็บมือนางปลูกแค่สิบต้นแต่ดกมากเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคิดจะทำตลาดอะไรสักอย่างจะปลูกอะไรสักอย่างนะจ๊ะ ศึกษาตลาดแถวบ้านให้ดีๆนะเพื่อน กระแสก็สำคัญนะเพื่อนอย่าตามกระแสเด็ดขาดต้องศึกษาให้แน่นอนก่อนนะจ๊ะกระแสนี่ทำให้คนเจ๊งมานักต่อนักแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆลงทุนทีก็ไม่ใช่น้อยๆเงินทองเราก็หายากอย่าอย่านะคะเตือนนะกระแสมาแรงนี่ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆต้องคิดก่อนจ้าคิดก่อน กล้วยงาช้างก็ไม่ work นะจ๊ะเพื่อนๆไม่มีใครมองเลยค่ะมันเปรี้ยวจ้ะเปรี้ยว ย่าทานตะวันโชคดีค่ะที่อยู่ใกล้กัมพูชาชาวกัมพูชาจะใช้กล้วยในการพิธีต่างๆทั้งไหว้พระทั้งพิธีงานแต่งทุกพิธีต้องมีกล้วยค่ะกล้วยน้ำว้ากัมพูชาจะต้องการมากเลยค่ะ วันนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆไปที่ตลาดที่ย่าทานตะวันเอากล้วยไปขายจ้าตามมาตามมาเพื่อนๆตามมา
ทานตะวันขายของจ้าเพื่อนๆตามมา
ลูกค้าจัดของให้เลยจ้าย่าไปเอารถไปเก็บก่อน นี่คุณป้าคนนี้
គីឡូម៉ានអានេះ ហ៎
ซื้อของเยอะมากเลยจ้าแกมีลูกอยู่แปดคนแล้วมาอุดหนุนย่าทานตะวันทุกคนเลยจ้า
ហឺ នោះ ទូចទូចទិញ តែញោ ញោវិញ ខ្ញុំ
ซื้อทุกคนจ้าแปดคนแกมีนะแกทำขนมขายจ้าเพื่อนๆมีกล้วยมีมะพร้าวเอามาขายได้หมดเลยจ้าแกซื้อทั้งหมดเลย
នៅ ប្រហែលទៅ ទិញពី
แต่ช่วงนี้คนงานไม่ค่อยมีคนงานกลับบ้านกันจ้า
នេះ ដូ នោះដូ ឡើង រាប់
จะถึงหน้าลำไย จะขายของดีมากเลยจ้าเพื่อนๆย่าทานตะวันเอากล้วยมาที
កាច់ លុយ រៀង កម្មច្រើន តាម កផលលោក នេះអានេះមក ច្រើនមកទូច ទូចនេះ
ยี่สิบสามสิบเครือก็หมดจ้า
อืม
ช่วงนี้
នំប៉ុណ្ណឹងហើយ
ขายวันละสองเครือสามเครือยังไม่อยากจะหมดเลยจ้า
តែ នេះអត់
តែมันល្អ ខ្លះ
เพื่อนๆ
នឹង អាមនុស្ស យើងក៏
คนน้อยมาก
អ
អត់
ឺ
แทบจะไม่มีคนเลยจ้า
ខ្លះ
មកតិច
เงียบมากเลยในตลาดประกาศ
បើតាន់ បិចនំ ហើយហ្នឹងដើរមក ប្រាជ្ញមក ប្រោក
មក
ย่ามาขายเฉพาะวันโกนวันเดียวจ้า
ហើយក៏ យកលុយ មកឲ្យ តានេះ
ขอวันโกนมาขายของจ้าเพื่อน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 ๆลูกสาว
ហើយ ចុះអានេះលក់ ឲ្យបានទៅថៃ អូ
អូយ ម្ភៃបាត ក៏យក
ของป้ามาอีกแล้วนะ
អូ ខ្ញុំ
បង
คะอีกคนนึงมาซื้อกล้วยจ้า
កៅ ឆាយមុនគេដល់អស់ ទៀតហើយ អានេះ ព្រី ទៅដឹង
មកតែហ្វ្រី
តែអាប់លុយមកប្រាំដងអានេះលុយឡាយដងតាមនឹងមក
អាយោ
អឺអានេះខ្លួនឯង។
น้ำโกนับเจ้ามาติ้งอักรบ
ไปครับ
วียี่สิบสี่สิบ
แล้วทำไมแพงขนาดนี้ล่ะ
มาเสร็จ
นั่นมัน
อันนี้เอาปลา
โอ้ตบเนี่ยพลลังงดหนาแล้ว
เที่ยง เที่ยงนี่เที่ยง สามห้าหก
ปูไว้เปล่าแล้ว
หกเจ็ดเก้า
ไอ้เค้ก
ก็เขาพูดถึงมะละกอ
โอ้มะละกอเหรอ
กล้วยหอมเขียว
ไม่เอา
นี่เล็บมือนางอร่อยมากค่ะ
เอออร่อยมากเรียกมันเออเอามา
นั่นแหละค่ะสามสิบ
นี่ขายนี่ยังไงเนี่ย
อันนั้นแล้วเอายี่สิบบาททั้งหมดนั่นน่ะ
ไอ้ไอ้ลดด้วยลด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 
ยี่ห้า
เออยี่ห้า
เออไม่ยากหรอก
ห้า
อยากขายอยากขาย
พ่อ แล้วก็พระแม่
เอาหมดเลยนะร้อยหนึ่ง
เอออ่ะไม่พูดยากทำให้สวยๆนะพรุ่งนี้นะจะได้ไหว้
งั้นใส่ถุงละอันเลยนะ
เออใส่ถุงทีละอันเลย
อ่าก็ใช่นั่นเรารู้เว็บปังยาวช่วงยาวแหละ
จ้ะเออว่าบ่สุกก็เลยแย่เลยเก็บเลยกล้วยกล้วยชุบเขียวบ่เอาเลย
แต่พอมันสุกมันก็ร่วงแล้ว
เออ
เอออย่างนั้น
อ๋อถ้ามันสุกมันจะร่วงใช่ไหม
ร่วงเลยจ้า
แต่ว่าบ่เหลือง
มัน มันนิสัยมันมัน อย่างนั้นพอสุกมันก็ร่วงโรยน่ะไม่เหมือนไอ้นี่
เออเออ เออ นี่วันพระจะไหว้ ไหว้องค์พ่อ
ร้อยร้อยสิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบพอดีจ้าไม่ว่า หนูไม่ยากของหนูเอง
ก็เลี้ยงวันนั่นแล้ว
ดีจ้าขอบคุณค่ะ เฮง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 ให้ป้า
เออมันติดสับ
เออเดี๋ยวมันช้ำ ขอบใจมาก
อันนี้ก็ลูกสาวป้าจ้า ลูกสาวป้าทยอยมาแล้วนะคะ
คือประจักษ์ที่เขา มันมีชอบไอ้
หนึ่งอาทิตย์ขายของวันหนึ่งก็พอได้ค่ากับข้าวจ้าเพื่อนๆ ประหยัดกันไป
ฟัง
มีก็กินเยอะ ไม่มีก็ประหยัดจริงไหมคะเพื่อนๆ
นกมันนะหอมทองหมดแล้วเมื่อกี้
เพื่อนๆขนม
ไม่ทำบ้าง
บ้านป้ากำลังออกนะจ้า ลูกสาวทยอยออกมาขายแล้วจ้า ก็ต้องอุดหนุนกันหน่อยจ้า
บ้านบ้านก่อนละห้าบาท
อุดหนุนกันไปมาจ้า
อู้มันเหมือนขนมเทียนบ้านเราอ่ะแล้วเขาทำแบนๆเขาไม่ทำเป็น ทรงเหลี่ยม อร่อย อร่อยเพื่อนๆอร่อยห้าบาทห้าบาทห้าบาทก็อร่อยได้
วันนี้แค่นี้นะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
ที่บ้านปลูกกล้วยไข่แซมตามร่องทุเรียนจ้ะเพื่อนๆ ชีวิตนี้ล้มลุกคลุกคลานกับต้นไม้มาตลอดเลยนะเพื่อนๆ รอ